มาเปิดดอกดอกเห็ดถุงรอบสองนะคะ ว่าจะเปิดดอกได้ไหมเนาะ เรามาดูก้อนเชื้อนะคะ ก้อนเชื้อเบาและแห้ง ให้ฉีดน้ำเข้าไปในก้อนเชื้อโดยตรงได้เลยค่ะ ฉีดกรอกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำก็ต้องเย็นๆด้วยนะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วเอามาฉีดนะคะ มีรูตรงไหนก็ฉีดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ถ้ามีน้ำขังค่อยกรีดกรีดใต้ตูดออกให้น้ำมันไหลออกนะคะ เออ พยายามอย่าให้น้ำมันขังถุง แต่ว่าฉีดเข้าไปในก้อนได้ค่ะ แค่อย่าให้น้ำขัง ถ้ามีน้ำขังต้องต้องอ่ายกหนีน้ำแล้วก็กรีดใต้ถุงให้มีที่ระบายน้ำ สามารถฉีดเข้าก้อน แต่อย่าให้น้ำขังถุง เออ นะคะ ฉีดไป แล้วก็ถ้ามีตาดอก ตาดอกอย่างนี้นะคะ ตาดอกก็กรีดเลยค่ะ กรีด ถ้ามันตาดอกขึ้นมาเพิ่มก็กรีดนะคะ ตาดอกก็คือดอก ดอกเห็ดที่นูนๆออกมาอย่างเงี้ยค่ะ กรีดเลยนะคะ เออ แล้วก็ลดน้ำ ถ้ามันมีรูเยอะอย่างนี้ก็ปิดรูไว้บ้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันก้อนมันแห้งเวลาลมมันเข้า เออ แต่นี่ไม่เป็นไรมีสองรูอันนี้กรีดเพิ่มแต่ไม่ได้อ่าแบะออกไง น้ำลมมันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็เหลือไว้ไว้ฉีดน้ำเข้าไง เออ เนี่ยแค่สองรูไม่เป็นไรนะคะ อ่า ถ้ามีตาดอกก็กรีดเลย ถ้าดอกแห้งรอบสองเนี่ยก้อนเชื้อมันจะชอบจะแห้งนะคะ ฉีดน้ำเข้าไปในก้อนแต่อย่าให้น้ำมันขัง อ่า มาดูกันค่ะว่ากี่วันจะออกดอกเนาะ มาติดตามตอนต่อไปค่ะ